กราบสวัสดีพี่ๆคนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระสมเด็จนะครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ EP ที่ 22 นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีมวลสารนะครับ นี่ครับ มีมวลสารนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ นี่ครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ พี่ๆ FC ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ องค์นี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระเก่าเนื้อสวยเลยนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ มีแน่นอนครับองค์นี้ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบองค์นี้นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 นะครับ 0969026829 นะครับ <laughs> 0969026829 นะครับ โทรมาได้เลยตอนนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 800 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 2 นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับ พิมพ์ลึกคมชัดเลยครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นองค์ที่ 2 นะครับ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบองค์นี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ หรือจะแอด ID Line นะครับ 0969 0967240203 นะครับ นี่ครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เปิดไว้800 บาทนะครับองค์ที่2นะครับ นะโม ต่อมาองค์นี้นะครับองค์ที่3นะครับ นี่องค์ที่3ก็เนื้อเก่าแห้งๆสวยๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับดูครับ เก่าๆสวยๆนะครับ เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ ครับเนื้อเก่าๆมันๆนะครับ มีมวลสารมี ความเก่าให้เห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับพี่นะครับ ต่อมาองค์ที่4นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ เนี่ยอันนี้สวยนะครับอันนี้สวยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์นี้นะครับเปิดไว้800 บาทนะครับ เนื้อสวยๆนะครับดูกันก่อนนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆด้านข้างมีรอยฝนมานะครับ เนี่ยมีรอยฝนนะครับเนื้อเน่าๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเก่าๆนะครับ ด้านข้างมีรอยฝนมานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ องค์ที่4นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับ นี่ครับองค์นี้ เนื้อสวยจัดจ้านมีแร่ด้วยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับมีแร่ด้วยนะครับ มีมวลสารมีแร่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อยุคต้นนะครับ เนื้อนิยมเนื้อยุคต้นเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับแตกลายงานะครับเนี่ย เป็นเนื้อยุคต้นเลยนะครับพี่ๆนะครับใครชื่นชอบองค์นี้นะครับเอา800 บาทนะครับ ใครชื่นชอบนะครับองค์นี้เอา800 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ นี่ครับองค์นี้มวลสารจะค่อนข้างที่จะสวยเยอะแล้วก็ดูง่ายนะครับ นี่ใครชื่นชอบองค์นี้นะครับเอา800 บาทนะครับพี่ๆนะครับผมเอา800 บาทนะครับสมเด็จบ้านๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับเอา800 บาทนะครับองค์ที่5นะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับ องค์ที่6เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ดูสัดส่วน ความสวยของพิมพ์กันก่อนนะครับนี่ครับ สัดส่วนสวยนะครับฐานหนานะครับแตกลายงามีมวลสารเป็นเม็ดขาวๆนะครับ ขาวๆเหมือนคล้ายๆเนื้อเปลือกหอยนะครับ นี่ครับฐานคมๆนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเน่าเลยครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับองค์ที่7นะครับ นี่องค์ที่7นะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์6ชั้นอกตันนะครับวัดเกตนะครับ6ชั้นอกตันวัดเกตชโยนะครับ เนื้อเก่าๆจัดจ้านเลยนะครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ นี่ครับเนื้อลงรักปิดทองเก่านะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ องค์ที่7นะครับ800 บาทนะครับ เอา800 บาทนะครับพี่นะครับต่อมาองค์ที่9นะครับ องค์ที่8นะครับองค์ที่8นะขออภัยนะพี่นะ องค์ที่8นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ดูครับ เกตเนี่ยครับทะลุซุ้มเลยนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อนวลตาดีนะครับ นี่ครับซุ้มหนาสวยงามนะครับ สัดส่วนสวยงามเลยครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับพี่นะครับเนื้อเน่าเลยครับด้านหลังครับดูครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับวันนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับองค์ที่8นะครับเปิดอยู่800 บาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่9นะครับพี่องค์ที่9นะครับ นี่เนื้อสวยๆเลยครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่สวยๆนะครับเนื้อจัดจ้านเลยครับพี่องค์นี้เนื้อสวยนะครับ นี่ครับเนื้อสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับองค์ที่9นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่10นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ดูเนื้อครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับองค์ที่10นะครับพี่ๆนะใครชื่นชอบองค์นี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร0969026829นะครับ นี่ครับองค์นี้ติดต่อได้เลยนะครับองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับพี่นะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ที่10นะครับต่อมาองค์ที่11นะครับ องค์ที่11เนี่ยเป็นบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆ นี่ครับ เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะครับ ฐานแซมนะครับ เอา800 บาทนะพี่ๆนะ ต่อมาองค์ที่12นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่12นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับสวยๆนะพี่ๆนะองค์นี้ พี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์นี้นะครับเอา800 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ครับเอา800 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับ พี่นะชื่นชอบองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ